สบายดีพี่น้องเนาะกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเดิม ตอนนี้ก็เฮาก็ได้มาเฮ็ดภารกิจของเฮาแล้วเนาะพี่น้องเนาะพอดีว่าเฮาบังเอิญผ่านมาเนาะเห็นเฮือนของอ่าเป็น ผู้ที่ว่าทุกข์ยากอีกคนหนึงนะก็คือทางแม่เฒ่าแหนเนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าท่านใดเป็น เอฟ ซี ของดำบ่าวลาวเนาะก็น่าจะฮู้จักแล้วก็คุ้นเคยดีอ่าเฮากายไปกายมาเนาะเฮาเข้าไปเบิ่งตะกี้ก็คือว่า อ่าเป็นตาหนาสงสารเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวนะเฮาก็เลยจะแวะเอาขนมมันไปตอนไปฝากแล้วก็ไปถามไทยอ่า ชีวิตการเป็นอยู่เนาะว่าเพิ่นเป็นอยู่จังใดหั้นนะเนาะก็โอเคเนาะพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะ เขาให้งามพี่น้องไป กำลังเขียวสอุ่มเลย เพิ่นในไทยติดบ้านเนาะอันนี้เป็นทางเข้าไปหาเฮือน ของแม่เฒ่าแหนเนาะ
ฝนตกมาอีกแล้ว
การเนาะพี่น้องตอนนี้ฝนก็เริ่มมานะ ฝนเริ่มมาในเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่ายังแน่นหนาถาวรเนาะพี่น้องสำหรับเฮือนของเพิ่น เพิ่นจะให้แบบนี้พี่น้องเนาะหน้าเฮือน เพิ่นจะเอาอ้อนี่
นางลิ้นเพิ่นเฮ็ด
ทางลินเนาะ น้ำตกมาแล้วก็ไหลลงไป อันนี้เป็นเฮือนของ อ่า เอฟ ซี ของดำบ่าวลาวเนาะสร้างให้เนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อน โอ้ไม่เท่ากันเลยสบายดีไม่เท่า
บ่อยู่
สบายเลย
บ่เห็นมืด
เพชรยังอยู่ได้ไหมเท่า
มืดแต่ว่า
เฮ็ดหยังเฮ็ดขึ้นเฮ็ดหยัง
ขออนุญาตได้ไหมครับ
บ่บ่มีปองเยี่ยมบ่
บ่มีบ่เห็นเลย
เห็น
สบายดีเพิ่นได้ไหมเท่า
อืม
สบายดี
ไม่ดี
อ่า สบายดีบ่แม่เฒ่าเดี๋ยวนี้นะ
ก็บ่ ไม่ไปได้
เป็นยัง
เจ็บเมื่อย ขาเมื่อยแขนเมื่อย
อืม
อืม
เอามาเห็นแม่เฒ่าสารนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่
อืม
มาเบิ่ง มามอง นี่ แม่เฒ่าเฮ็ดหยังนี่
ขึ้น
เฮ็ดเครื่องโอ้เฮ็ดเครื่อง เนาะ
อืม
อืม เกือบแม่เฒ่า เนาะพี่น้องเบิ่งเกือบแม่เฒ่าเนาะ
เฮ็ดเป็น ครับ
คือไม่เท่าซองสี่ซองเสือกเนาะไม่เท่ากินข้าวแล้ว
อืมมันมี
กินแล้ว
มันมียังตึงไป ตักเชือกอืม
อืม เป็นบอนใบเครื่องใบคองนะไม่เท่าเนาะ โดยโดยโดย เป็นได้ไม่เท่าเฮือนนี่อยู่สบายบ่
มา
สบายเนาะ
อืม
อืมแต่กี้ไม่เท่าอยู่ไส
อยู่วันเดือนห้องกัน
โอ้อยู่พุ่นเนาะ
อืม
แล้วก็ดำเบาลาวมาตั้งให้เนาะ
อืม
อืม โดย ไม่เท่าอันนี้เฮ็ดไปขายอ่ะ
เฮ็ดขาย
เพิ่นสร้างจังเสริมเนาะเนาะ นี่ ป้าไม่เท่ากับสร้างสารเนาะ
อืม
ไม้นี่ไปตัดเอง
อืม
โอ้แน่นอน หลังจากนั้นเขาก็เฮ็ดขอบใส่เนาะไม่เท่าเนาะ
อืม
เฮ็ดขอบแล้วก็
เฮ็ดขอบคือนั้น
อ๋อเนี่ยเนี่ยเป็นแบบนี้เนาะ
อืม
เออเออในเห็ดขอบเพิ่นเห็ดขอบป้านี่สามอัน อืม บ่แม่นของธรรมดาได้ก่อนสิได้เนาะ เฮ็ดไปขายอันหนึงจักพันนะเท่า
เก้าพัน
สามพัน
อืม
อ๋อ เออ ไม่เท่าเฮ็ดนี่แล้วก็ไปขายแล้วก็เอาเงินไปซื้อข้าวที่
อืม
อืม มื้อนี้เฮากายมาไม่เท่า เฮาเห็นเฮือนไม่เท่าเฮาก็เลยแวะเอาขนมมาต้อน
อืม
เคยกินบ่ไม่เท่า
อืม
กิน
อืม
ลองชิมเบิ่งเนาะ
อืม
<laughs> เฮาจะลองให้แม่เฒ่าชิมเบิ่งเนาะ อันนี้ให้แม่เฒ่าเด้อ
อืม
บางลูกจะลองให้แม่เฒ่า ชิมเบิ่ง เอาแม่เฒ่า
เขาตั้งเงินแล้วมาส่งเอา เชื่อผ้าเชื่อ ชุ่มผ้าห่ม
อืม
เขาแดด เลยมามาอยู่นี่
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแล้ว
อืม
เด้อ
อืม
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแล้ว เพิ่นให้เฮาซ้ำนี่ก็ดีแล้วแม่เฒ่า <laughs> เนาะ เอา ชิมเบิ่งแม่เฒ่า
อืม
กินเบิ่งเปิ้ ลำปะลำอ่ะ
เคย ถ้าเป็น ลูกมายามเขาแดงมันบ่ดีจักเมื่อย มันมา
แม่เฒ่าบ่มีลูกมีหลาน
เมื่อย
บ่มีเลย
อืม
อยู่ผู้เดียวเนาะ
ลูกนี่
อืม
ลูกขัวเพิ่นอยู่มันแต่เพิ่นมัน
อ๋อ เนาะ โดยโดยเอาไม่เท่า ไม่เท่ากินข้าวเช้าอะติ
อืม
กินแล้วกินข้าวกับหยัง
เที่ยว
กับเจียว
อืม
<laughs> กินข้าวกับเจียวเนาะพี่น้องเนาะ กับพอดีว่าเฮากายมาก็เลยว่ามาถาม ไทยชีวิตความเป็นอยู่ของเพิ่นเนาะ อ่าจักปีแล้วไม่เท่าเฮือนหลังนี้ ปีหนึงได้บ่
บ่ได้
บ่ได้เท่า
อืมบ่ได้ที่
อืม ก็ยังโอเคเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดได้งามเลยเฮือนหลังนี้นะ แต่ว่าหากบ่มีป้องเงียบถ้ามีป้องเงียบนี่โอเคเลย อยากมืดเนาะ โอเค เอาไม่ถามเพราะฉะนั้นเฮาจะกลับก่อนเนอะ เอาขนมมาตอนเอาไปกินนะไม่ถามเนอะ
อืมเจ้า
เฮากายไปกายมาก็เลยแวะมา
อืม
มาถามไทยเบิ่งเพราะว่าเฮาเคยเบิ่งแม่เฒ่าอยู่ในคลิปอะนะ ก็เป็นตาสงสารแม่เฒ่าเนี่ยเนาะเฮาก็เลยแวะเข้ามา เนาะอยู่ดีมีแฮงนะแม่เฒ่าเนอะ
อืมเจ้า
อย่าเจ็บอย่าไข้เนอะ
อืม
เฮากลับกันเนอะ สบายดีนะเฒ่า
สบายดี
โดย ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ อ่าโจมมาเจ็บแข้งเจ็บขาธรรมดาตามคนเฒ่าคนแก่นะพี่น้องเนาะเฮาก็เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวนั่นแหละเพราะว่าเฮาเคยเห็นอ่าอยู่ในคลิปของดำบ่าวลาวเนาะก็เพิ่นหันบ่มีลูกมีเต้าหั้นนะก็เป็นตาสงสารเนาะเฮาก็เลยแวะเข้ามาให้กำลังใจนะพี่น้องเนาะ อ่าบ่แม่นการช่วยเหลือหรือว่าอิหยังต่างๆเพราะว่าเฮาแวะเข้ามาให้กำลังใจเพิ่นก็ซื้อของฝากของตอนเป็นขนมเนาะเล็กๆน้อยๆมามอบไปครับ อ่าแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ ก็เพิ่นก็เนี่ยเฮ็ดตอนนี้ก็คือสารสารเคิงเนาะ แล้วก็ไปขาย แล้วก็มาซื้อข้าวกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามอ่าเรียกของคนเฒ่าหั่นแหละเนาะพี่น้องก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะเฮาก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลีเนาะก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายดี